มาแล้ว แกะกล่องรอรีวิว มาแล้วครับ Anta เปิดเลยแล้วกัน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ป้ายไทยด้วยนี่ผมรอมานานนะ เราเห็นรองเท้าคู่นี้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนถามว่าเมื่อไหร่ผมจะรีวิวสักทีใช่ไหมครับ ผมก็บอกไว้ว่าผมจะรอป้ายไทยครับ แล้ววันนี้ป้ายไทยก็มาแล้วเรียบร้อยนะครับ Anta Zone สองครับ แอล เอส ดี Zone สอง N เดี๋ยวนะ N N เก้าสิบ ป่ะวะ เออ ใช่ น่าจะ N เก้าสิบ มั้ง N เก้าสิบ แหละ มัน มันมีสามโมเดล มันมี N เก้าสิบ N แปดสิบห้า แล้วก็ N แปดสิบ คือจริงๆผมมีอีกคู่หนึ่ง ไอ้คู่นี้มัน คู่นี้มันจะเป็นคู่รอง เดี๋ยวเดี๋ยวแกะกล่องถัดไป เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคู่นี้ก่อน เอาคู่นี้ก่อน เอา N N เก้าสิบ ก่อน N เก้าสิบ ใช่ N เก้าสิบ แหละ น่า ใช่ใช่นี่ไง A สอง A Zone สองเก้าศูนย์ นี่ ตรงนี้ก็เขียนชัดเจน A Zone สองเก้าศูนย์ นะครับ นี่ข้างใน Insole ก็เขียนชัดนะ A Zone สองเก้าศูนย์ นะครับ แกะมาในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ กล่องมันก็จะเป็นแบบนี้ มีฟองน้ำห่อมาด้วยนะครับ ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ป้ายไทยครับ ป้ายไทยเลยนะฮะ ก็เป็น drop แรกที่ลง เอ่อ ศุกร์สิบสาม เหมือนกัน มาวันเดียวกันเลย ศุกร์สิบสาม นี่มาหลายคู่นะฮะ Anta ขนาดเบอร์สิบนะครับ ผลิตเมื่อวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง เฮ้ย นี่เขาเขียนผลิตวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง วันปีใหม่เขาไม่หยุดหรอวะ เห็นปะ ผลิตวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง เห็นไหมเพื่อน ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ป้ายเล็กๆนะ ส่องดู เขียนผลิตวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นำเข้าโดยบริษัท Airwit Sport Thailand นะครับ ก็เป็น เป็นบริษัท Anta ประเทศไทยแหละนะ Airwit Sport นะครับ มีก้านแกนมาให้ด้วยหนึ่งอันนะครับ เอาดึงแกนพลาสติกออกมาก่อน ไอ้ ไอ้แกนกระดาษ แข็งจังเลย โอเค ออกมาแล้วเรียบร้อย Anta Zone สอง A Zone สองเก้าศูนย์ ผมขอแกะอันนี้ก่อนดีกว่า มันมีข้อมูล เออ แกะมันจะได้อ่าน มีสติกเกอร์ติดมาด้วย อ่ะ ก่อนอื่นเลยต้องหมุนตัวให้เพื่อนๆดูหนึ่งรอบก่อน แต่คู่นี้เพื่อนๆน่าจะเห็นกันเยอะแล้วเนาะ เนาะ เป็นไงบ้างอ่ะ เห็นตัวเต็มๆของน้องแล้วเนี่ย เป็นไงบ้าง คิดยังไง คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ อยากรู้ ครับ อ่ะหมุนตัวครับ โลโก้ Anta สีดำใหญ่เลยนะ อยู่บนพื้นขาวล้วนแบบนี้นะครับ ผมเห็นหลายสีนะจริงๆเอ่อในเว็บ ที่ไหนนะเดี๋ยวนะเถาเป่าอ่ะมีสีขาวแดง แล้วมีสีดำเงินด้วยนะ ด้านข้างเท้าด้านนอกเป็นโลโก้ Anta ใหญ่นะครับส่วนข้างเท้าด้านในเป็นโลโก้ Anta เล็ก แล้วมีแค่นี้เลยแค่นี้เลยไม่มีอะไรอื่นเลย ไม่ได้มี อะไรหวือหวาอะไรมากกว่านี้แล้วโอเคด้านหลังมีเขียนนิดนึงนะครับเป็น A Zone สอง เก้าสิบ บี พี เอ็ม Average เอช อาร์ มีเขียนแค่นี้อย่างนี้ A Zone สอง เก้าสิบ บี พี เอ็ม Average เอช อาร์ แค่นี้ แล้วก็มีตรงไหนอีกบ้างเอ่ย ตรงตรงนี้ก็มีเป็นเป็น สีลุงลุงเป็นแถบ เขียน A โซนสองเหมือนกันโซนสองเหมือนกันโซนสองเหมือนกันหมด นะครับแล้วก็อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ไงตรงนี้เขียน เอ็น เก้าสิบ นี่ ตรงนี้เขียน เอ็น เก้าสิบ เห็นไหม อ่าเป็นไงสวยไหมครับสวยเนาะ เรียบเรียบดีอ่ะ ถ้า เอ็น เก้าสิบ ก็คือโฟมตัวเดียวกับไอ้นี่ป่ะ เอ่อถ้าจำไม่ผิดก็คือ ซี สองศูนย์สองเจ็ด ไหม แล้วก็ตัดแผ่นคาร์บอนออกป่ะ เออผมยังไม่ได้ดูสเปคเลยขอไปดูสเปคก่อนแล้วกันนะ อ๋อนี่ไงเขาเขียนไว้มี ซี สองศูนย์สอง ด้วยนี่เนื้อโฟมตรงนี้เขียนมีตัวอักษรลางๆเขียน ซี สองศูนย์สอง ด้วย ซี สองศูนย์สอง นี่เหมือนเป็นรหัส รุ่นล่าสุดที่เพิ่งรีวิวไปก็คือ ซี สองศูนย์สองเจ็ด นะไม่มี Pro แล้วตอนนั้นที่เป็นหก หกแล้วก็มีหก Pro ใช่ไหมพอรุ่นเจ็ดปุ๊บก็ตัด อาจจะตัด Pro ทิ้งไปเลยแล้วก็เป็นรุ่นเจ็ดอย่างเดียวนะครับ ก็เอาโซก็เอาโซนี่ก็มาเยอะนะเอาโซนี่หนามาเลยนะมาเต็มๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ย อ๋อล่ะ อยากรู้หนักเท่าไหร่อ่ะ เพราะเท่าที่ลองจับดูเนี่ย น่าจะสักสอง อาจจะสักสองห้าหรือสอง ไม่ถึงอ่ะผมว่าสองสองแถวแถวเนี้ยสองหนึ่ง สองสองอ่ะสิบ ยู เอส นะคู่นี้คือสิบ ยู เอส เก้า ยู เค นะครับสี่ สี่ อี ยู อาร์ สองเจ็ดศูนย์ ซี เอช เอ็น นะครับ จริงๆสองร้อยสิบเอ็ดกรัมในขนาดสิบ ยู เอส ครับ สองหนึ่งหนึ่ง ในขนาดสิบ ยู เอส อ่ะ โห เอาเรื่อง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 นะเอาเรื่อง มา ลองสวมลองใส่กันเลยดีกว่านะครับอยากรู้ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปสวมมัน ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะครับบางเฉียบเลย แล้วก็บุรอบข้อเท้าตรงนี้มีนะครับมี Insole ถอดไม่ได้นะถอดไม่ได้ติดกาวอยู่นะครับถอดไม่ได้ครับ แต่สีมันก็สวยดีนะขาวแล้วก็ เรียบๆอะขาวแล้วก็ตัดด้วยดำนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดพื้นที่ตรงนี้นิดนึงจะได้ เอา sizing ให้เพื่อนๆดูได้ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม เหมือนแบบเมื่อกี้นี้เลย เอาข้างเดียวแล้วกัน เดี๋ยวเอาข้างหนึ่งเอาไว้โชว์ อ๋อสำหรับคู่นี้ผมได้มาจากที่ร้านนะครับ ที่ร้านอันต้า สาขาเซ็นทรัลเวิลด์เพราะว่าเขาขายที่เดียวเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แล้วก็ตอนที่ผมไปก็เย็นแล้วนะ ยังพอมีอยู่นะยังพอมีอยู่นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อาจจะเป็นวันธรรมดาด้วยแหละก็เลยอาจจะไม่มีเพื่อนๆไปซื้อกัน ก็อาจจะหมดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็ได้ เออก็ไม่แน่นะอาจจะหมดไปแล้วก็ได้นะ อืม อ๋อผมไม่ใส่คู่นี้ดีกว่าผมไม่ใส่ ไม่ไม่ เอออืมใส่ดีไหม อ๋อทำเอาอย่างนี้แล้วกันเปิดคลิปเดียวเลยแล้วกันขี้เกียจ ขี้เกียจถ่ายสองคลิปแล้วเอาอันนี้อันนี้มาเอาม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 าอีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่ง อ่าแกะกล่องรอรีวิวคู่ ทำพร้อมกันเลยแล้วกัน เอ่อรุ่นนี้ก็คือโซนสองเหมือนกันนะครับโซนสองเหมือนกัน แต่ มันจะเป็น เอ่อ เอ็น แปดสิบห้า แทนนะครับมันจะเป็น เอ็น แปดสิบห้า ไม่ใช่ เอ็น เก้าสิบ จะเป็น เอ็น แปดสิบห้า แล้วก็มีแผ่นไนลอนด้วยมีแผ่นไนลอน plate ด้วยนะครับคนละโมเดลกัน ชื่อรุ่นคือ A Zone สอง Pro A Zone สอง Pro หรือรุ่น แปดสิบห้า ผมเอาแกะกล่องทีเดียวเลยแล้วกัน ไม่เปิดอีกคลิปละ คือจะได้ลองเทียบด้วยไงว่ามันต่างกันยังไง นะ เดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆนิดโอ เค อ่ะหมุนตัวก่อน อันนี้คือ A Zone สอง Pro แปดสิบห้า นะครับ แล้วก็อันนี้คือรุ่น เก้าสิบ เป็นไงบ้าง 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 โฟมตรงนี้มันเหมือนคนละเนื้อกันนะ มันน่าจะเป็นโฟมคนละตัวกันนะถ้าผมจำไม่ผิดมันโฟมโฟมชั้นบนตรงนี้เป็นแปดห้าตรงเนี้ย แล้วก็ข้างล่างเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักเลยแล้วกันขอชั่งน้ำหนักก่อนแล้วกันนะครับ เอ่อคู่นี้ไซส์เท่ากันนะครับสิบ ยู เอส เก้า ยู เค สี่สี่ อี ยู อาร์ เท่ากัน สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบสามก็เป็นรองเท้าแบบมาตรฐานนะสองร้อยห้าสิบสามนะครับ ดีไซน์มีโลโก้ Anta ด้านนอกด้านในมีครบนะครับ นี่หมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบสีฟ้า สีฟ้า โปร่งเลยนะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางแล้วก็บุรอบข้อเท้ามีครบชัดเจนนะ อืมเสียงกระทืบของตัว โซนสองกระทืบแล้วก็ดีจัง หมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบแล้วนะโอเค คู่นี้จะมีแผ่นไนลอน งั้นเดี๋ยวเราลองเลยแล้วกัน เราลองสวมสองคู่สองข้างเดี๋ยวผมเอาเท้าเอ่อเท้าซ้ายผมใส่ตัวโซนสองนะครับ เอ็น เก้าสิบ นะครับส่วนเท้าขวาเดี๋ยวผมจะใส่โซนโซนสอง Pro โซนสอง Pro เอ็น แปดห้า เอ็น แปดห้า จริงๆเขาจะมีอีกโมเดลหนึ่งนะก็คือ เอ็น แปดสิบ นะครับ มีสามโมเดลที่จะขายในไทยนะ เอ็น แปด เอ่อ ตอนนี้บนพวก Marketplace ก็ขึ้นแล้วนะครับแต่ที่หน้าร้านอ่าหน้าร้านก็เห็นแล้วหน้าร้านวันนั้นผมเห็นลงทั้งสามโมเดลแล้วเรียบร้อยทั้ง เอ็น เก้าสิบ เอ็น แปดห้า แล้ว เอ็น แปดสิบ ลงหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนคู่คู่นี้ ตัว เอ็น แปดห้า เนี่ยอันเนี้ย ต้องขอบคุณทาง Anta Thailand นะส่งมาให้นะครับ ส่วน เอ็น เก้าสิบ ผมซื้อเอง โอเค อึบ มัดเชือกก่อน เดี๋ยวจะได้ลอง sizing เลยเผื่อแบบเพื่อนๆสนใจแบบกดออนไลน์กันอะไรเงี้ยนะ เหมือนเดิม มา เห็นบอเห็นอยู่นะ เออเดี๋ยวนึงกันมาทีหนึ่งโอเคนะครับ อ่าตรงนี้ดีกว่า อ่าเราจะได้เห็นชัดๆนะครับ อืม เท้าเท้าซ้ายนะ คือจอมันจะสะท้อนมันจะกลับด้านนะครับ เท้าซ้ายจะเป็น เอ็น เก้าสิบ โซนสอง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือประมาณไหนนะดูสิเหลือประมาณนี้นะ นี่สิบ ยู เอส นะ สิบ ยู เอส สองหกห้าเท้าผมยาวสองหกห้านะครับรองเท้าคู่นี้ ยาวที่สองเจ็ดศูนย์ ซี เอช เอ็น หรือว่าถ้าเทียบเป็น ซี เอ็ม น่าจะสองแปดศูนย์ จะเหลือประมาณนี้ครับโอเคเหลือมาตรฐานเลยนะแล้วก็เท้ากว้างมาสิบเซนนะครับขยับนิ้วเท้าสบายครับ ขยับนิ้วเท้าสบายเลยโอเคนะครับ มาดูอีกข้างหนึ่งอันนี้เป็น เอ็น แปดห้า นะครับ เอ็น แปดห้า ขนาดเท่ากันสิบ ยู เอส เท่ากันนะครับน้ำหนักก็ต่างกันนะเมื่อกี้คู่นี้สองร้อยสิบใช่ไหมคู่นี้สองร้อยห้าสิบนะ เหลือประมาณนี้ ประมาณนี้นะนี่ ก็พอๆกันนะ พอๆกันนะครับประมาณนี้ เท้ากว้างสิบเซนนะครับขยับนิ้วเท้าสบายโอเค นะครับนะเดี๋ยวลองยืนมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ลองยืนดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมา อึ๊บ โอเค ยืนกัน โอ้มา เอาข้างไหนก่อน เอาโซนสองก่อนนะโซนสองคู่นี้นะ เอา เอ็น เก้าสิบ ก่อน เอ็น เก้าสิบ feel เป็นไง ตอนนี้ยืนเต็มๆสบายๆนะครับ รู้สึกถูก เอ่อรู้สึกถึง ตรงนี้ผมโดนตรงนี้แถวๆนี้ นะแถวนี้อุ้งเท้าด้านในนะครับรู้สึก มัน มันยืนไม่ค่อยเต็มอ่ะ <laughs> เนี่ยมันเว้าเห็นไหมแพลตฟอร์มตรงนี้มันเว้ามันเลยรู้สึกว่ายืนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ แต่ feel โฟมคือ แน่นดี นะแน่นดี ตัวของรุ่นเก้า เอ็น เก้าสิบ นะครับคู่นี้นะครับ แน่นครับ ยืนสบายครับ มีดันอุ้งนิดนึงนะแต่ไม่ไม่มากครับ ยืนด้วยกระต่ายขาเดียวเป็นไงบ้างครับโอเคไหวผ่านไม่มีปัญหานะครับ ได้อยู่นะกระโดดสิ อ่า feel ต้องแบบนี้แหละ ต้องประมาณนี้ ใช้ได้ใช้ได้ feel ประมาณนี้แหละ เออใช้ได้เลย มันต้อง คือมันจะ มันจะไม่ได้นุ่มยวบอ่ะ มันเป็นแบบออกแน่นๆหน่อยนึงนะครับไม่นุ่มยวบครับ ถ้าคาดหวังว่านุ่มยวบเลยนี่ พอใส่แล้วผิดหวังแน่นอน บอกตรงนี้เลยนะ ไม่ไม่นุ่มยวบแบบนั้นนะ โอเคมาต่อที่ เอ็น แปดห้า บ้าง เอ็น แปดห้า มีโฟม เอ็น แปดห้า ชั้นบนนะครับส่วนชั้นล่างนี่น่าจะคนละตัว เดี๋ยวผมต้องไปสืบต่อว่าคนละตัวมันเป็นตัวไหนการยืนยืนแล้วสบายกว่านะผม เออเดี๋ยวขอดูนะ แพลตฟอร์มมันใช่ผมว่าความกว้างมันต่างกันนะ น่ารู้สึกว่าตัวของรุ่น เก้าสิบ เนี่ย มันจะแคบกว่านิดนึงตรงกลางเท้านะครับ แคบกว่า รุ่น เอ็น แปดห้า ดูจะกว้างกว่าหน่อยนะครับก็ ยืนรู้สึกยืนบนยืนได้เต็มกว่าเต็มสบายเต็มเท้ากว่า อ่ายืนด้วยเท้าข้างเดียวสิ เท้าขวาข้างเดียวโอ้มั่นคงดีนะครับโฟมไม่ ไม่ยวบนะโฟมแบบโอเคเลยนะครับ โฟมโอเคเลยนะครับโฟมหนาแน่นพอๆกันเลยสองคู่นี้ โฟมหนาแน่นพอๆกันไม่ ไม่มีใครอ๋อมีรู้สึกว่าฝั่งเอ่อ เอ็น เก้าสิบ จะนุ่มกว่านิดหน่อยนะครับ เอ็น เก้าสิบ จะนุ่มกว่านิดหน่อย กดแล้วรู้สึกได้ว่าเออมันนุ่มนุ่มกว่า ชัด ถ้าเราลองกระโดดดูซิจะเป็นยังไงเอาคู่ข้างนี้ เอาไม่ใช่ผิดข้าง <laughs> ไปเอา อืม ถ้ายืนอยู่เฉยๆแล้วกระโดดเนี่ยอืม ไม่ไม่ได้สัมผัสถึงความแตกต่างตอนที่รองเท้ามันกระดอน กระดอนขึ้นมาครับ ไม่ได้สัมผัสความแตกต่างมาก แทบจะเหมือนกันเลยดีกว่า แทบจะเหมือนกันเลยดีกว่า เอออีกทีสิ มัน มันก็ เอาเป็นว่าพอลองตรงเนี้ยแค่แบบลองกระโดดสลับเท้าอ่ะ ไม่ไม่ได้ต่างกันแบบชัดอ่ะ เพื่อนๆไม่ต่างกันชัด อาจจะผมคิดว่าที่จะต่างก็คือเรื่องของน้ำหนักแหละ เพราะต่างกันเยอะนะสองร้อยสิบกับสองร้อยห้าสิบเนี่ยนี่แค่ยกขึ้นมาก็รู้แล้ว ว่าข้างนี้เนี่ย น้ำหนักดูเยอะกว่า น้ำหนักสัมผัสได้เลยว่าเยอะกว่า ข้างนี้จะเบานะครับแล้วก็ราคาเหรอ ขอดูราคานิดนึงนะ ราคาเขาก็ขายเท่ากันนะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่ากันนะครับ ทั้งสองคู่เลย จะเป็น เอ็น เก้าสิบ และ N เอ็น แปดสิบห้า ก็ สอง สองพัน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่ากันทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวต้องไปหาแล้วว่ามันต่างกันยังไง ระหว่างสองคู่นี้นะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ตอนนี้มีขายแล้วเรียบร้อย เอ่อสีนี้ไม่แน่ใจว่าหมดหรือยัง โซนสอง เอ็น เก้าสิบ นะครับ แต่สีขาวแดงน่าจะยังพอมีอยู่ แล้วก็ถ้าหมดล็อตนี้ไปเนี่ยทาง วันนั้นทางแบรนด์เขาบอกผมว่ามันน่าจะเข้าอีกทีแบบ อาจจะมีนา มีนา แต่ไม่รู้ว่ามีนาต้นกลางหรือว่าปลายนะ แต่มีนานะ แล้วก็คู่นี้มีขายแล้วเรียบร้อยนะครับ เอ็น แปดสิบห้า นะครับ ไปลองที่ร้านดู ผมว่าต้องไปลองที่ร้านจะได้รู้ว่ามันต่างกันยังไง ราคาเท่ากันนะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ต้องไปลองดูที่ร้านนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยว ผมจะไปทดสอบทั้งคู่ให้เรียบร้อย แล้วก็จะกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะครับ ว่า Anta Zone สอง เก้าสิบ นี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ โซนสอง แปดห้า เป็นยังไงครับ ยังเหลือ แปดสิบ อีกคู่หนึ่ง เดี๋ยวรอมาพร้อมกัน ก็รีวิว จับเซตรีวิวพร้อมกันเลยทีเดียวดีไหม ยังไงก็ต้อง เทียบดูแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอ แปดสิบ มาก่อน เดี๋ยวว่าเปิดกล่องให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอเค ก็คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับนะถ้าสนใจก็แวะไปได้เลยครับ น่าจะมีที่เซ็นทรัลเวิลด์ผมคิดว่าคู่นี้คงจะลงที่สาขาเดียวอยู่นะเวลานี้เซ็นทรัลเวิลด์ไปเซ็นทรัลเวิลด์ได้เห็นแน่นอน โซนสอง เอ็น เก้าสิบ ของ Anta แล้วก็ คู่นี้ก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์เหมือนกันนะครับ โซนสอง Pro โซนสอง Pro เอ็น แปดห้า ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย